ทรงลูกรสชาติโอเค
ผิวอะครับ
ผิวก็โอเค ปีต่อไปก็น่าจะได้ใช้ไปทุกๆแปลง
โกยูนบอกว่าใช้เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ครับผม
นั่นคือใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท World Class Innovation ของเราเนี่ย
เวิร์นคลาส ครับผม
เต็มระบบเลย
เต็มระบบอยู่ตอนนี้
สารชีวพันธุ์นี้ใช้กี่ตัวกี่อย่างแบบไหนไหม
ใช้ก็ครบทุกตัวแล้ว
ครบทุกตัวเลย
ครับผม
เห็นโกยูนบอกว่าปีนี้เป็นการเก็บผลผลิตปีแรกด้วยใช่ไหม
ปีแรก ปีแรก
จริงแล้วปีนี้ประสบปัญหาเรื่องไฟท็อปและ
อืม
ฟิวซาเรียม
อ
ใช่
ที่ที่ที่รุนแรงวันนั้นเรามาเดินในแปลงเราก็เจอแล้วก็จะมีต้นที่เหลืองอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่เราเดินเข้ามาในสวนเนี่ยใบนี่จะเขียวมันก่อนหน้านี้มีใบไหม้เนาะ
ืม
ครับ ใช่ครับ เริ่มเริ่มจะมีใบไหม้อยู่
อ่าใช้ไปเสร็จแล้วตอนนี้เป็นไงฮะ
อืม
ใบไหม้นี่พูดถึงเอาอยู่เลย
รวมไปถึงไฟทอปธอร่าและฟิวซาเรียมซึ่งก็คือเอาเชื้อดีไปแย่งพื้นที่เชื้อที่มันไม่ดี
อืม
แห้งนะครับแล้วเนื้อละเอียด
อ่า ครับ
ปกติเนี่ยช่วงนี้ฝนมันเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วที่เห็นโดยส่วนใหญ่ฝนมันเยอะเนื้อมันจะเป็นเส้นๆครับ
ใช่
อืม
แล้วก็เขาเรียกมันเป็นน้ำมันจะเละฮะอันนี้เนื้อมันแห้ง
มัน เนื้อมันแห้ง
แล้วก็มีความเป็นเป็นครีมแล้วก็มีความมันอยู่นี่ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเป็นทุเรียนทวายนะครับย้ำนะ
ครับ อ่า
ใช่ทุเรียนทวาย
เป็นทุเรียนทวายนะครับไม่ใช่ทุเรียนในฤดู
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนทวายเนี่ยทำยากไหมครับ
ก็ทวายยากอยู่แล้ว เพราะมันนอกฤดูกาล
อืม
ฟ้าฝนคุมได้ไหมครับ
ไม่ได้
ยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นนะไม่รู้นะอันนี้ผมเห็นผมก็ไปหลายที่แล้วทุเรียนทวายคือทุเรียนทำสารถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ปกติยอดมันจะไม่เดิน
ครับ
ทำสารหนักๆยอดมันจะไม่เดินอันนี้เดินเดินมาเนี่ยอันนี้สบายแล้วเดี๋ยวตัดผลผลิตเสร็จก็ฟื้นต้นได้แหละ
ครับ ฟื้นต้น
ได้ง่ายๆ
ได้ง่าย
ได้ง่ายๆอ่า